ขนมจันอับ ขนมมงคลของจีน ที่คนจีนไม่รู้จัก ขนมจันอับเป็นชื่อที่คนไทยใช้เรียกขนมมงคลแบบจีน ที่ประกอบไปด้วยขนมหวานแห้งๆหลายชนิดรวมกัน เรามักจะพบเห็นขนมจันอับในงานมงคลโดยเฉพาะงานแต่งงาน แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนจีนไม่ได้รู้จักขนมจันอับด้วยซ้ำ แล้วสรุปว่าขนมจันอับที่เราเรียกกันนี้มันคืออะไรกันแน่ สมัย สองพัน กว่าปีที่แล้ว ชาวจีนได้ประดิษฐ์ภาชนะสำหรับใส่อาหาร โดยมีลักษณะเป็นชามสองใบหันหากันเรียกว่าเหอ ต่อมาในยุคสามก๊กเริ่มมีการปรับภาชนะใส่อาหารที่มีกระบะแบ่งข้างในเป็นหลายๆช่องมากขึ้น มีทั้งกล่องรูปทรงกลมและสี่เหลี่ยม และเปลี่ยนจากกระเบื้องเคลือบมาเป็นไม้ลงรักทาสี หรือเครื่องเงินเครื่องทอง จนในสมัยราชวงศ์ชิง มีการนำของทานเล่นมาใส่ไว้ในกล่องที่เรียกว่าฉวนเหอ โดยมีอยู่ด้วยกันสองกล่องเรียกรวมกันว่า ฉวนเหออีผิน โดยกล่องแรกจะบรรจุขนมทานเล่นแปดอย่าง เป็นผลไม้แห้งสี่อย่าง และผลไม้แช่อิ่มสี่อย่าง ส่วนกล่องที่สองจะบรรจุของคาวทานเล่นแปดอย่าง ทีนี้ฉวนเหอที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือการออกเสียงภาษาจีนกลาง ถ้าเป็นสำเนียงจีนแต้จิ๋วก็จะออกเสียงว่าจังอับ เมื่อเรียกเพี้ยนไปมากลายเป็นจันอับ คนไทยจึงนิยมคำว่าจันอับ ว่าหมายถึงขนมหวานแห้งๆของจีน ทั้งๆที่จริงแล้วจันอับนั้นหมายถึงกล่องไม่ได้หมายถึงขนม แต่อย่างใด ดังนั้นอย่าแปลกใจ ถ้าคนจีนจะไม่รู้จักขนมจันอับ แม้จะเป็นขนมมงคลของจีนก็ตาม มาตามนัดขอขอบคุณจานโปรดของธนาคารกรุงเทพนะคะ มาตามนัดเรื่องดีๆแบบนัดนัดประวัติศาสตร์แบบนัดนัดขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ